นะครับต้องไล่อากาศออก เหยียบเหยียบขึ้น ทีนี้วิธีการไล่อากาศมีก็คือเหมือนกันหมักหญ้าทั่วๆไปก็คือเหยียบย่ำ นะครับให้มันแน่นไล่อากาศออก ทีนี้หลังเมื่อเหยียบย่ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย แสดงว่าตอนนี้อากาศก็คือ ไล่อากาศออกมากที่สุดเท่ามากได้ทีนี้หลังจากนั้นแล้วเราก็จะใส่เกลือนะครับใส่เกลือใส่เกลือเนี่ยโรยทับข้างบนเพื่อต้องการที่จะดูดอากาศออกและไม่ให้อากาศข้างนอกเข้าซึ่งใช้พวกภูมิปัญญาไทย นะครับ ทีนี้ก็จ่ายไปให้ทั่วกระจายไปให้ทั่ว นะ หลังจากนั้นแล้ว เมื่อได้แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอากาศ ข้างในดูดออกแต่ข้างนอกเข้าไม่ได้ก็เลยต้องเอามาฝามาปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ กันอีกทีหนึ่งเอามาปิดไว้เอาพลาสติกอะไรกระสอบอะไรก็ได้ แล้วก็ เอาฝาปิดไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนนี้เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดสำหรับเกษตรกรเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย อากาศมันเข้าถ้าเราไม่ใช้เกลือ กั้นเอาไว้เนี่ยอากาศเข้าไปแล้วก็จะเป็นเชื้อราข้างในนะมันจะเป็นเชื้อราเพราะฉะนั้นหมักเอาไว้นานไหมพรุ่งนี้ก็กินได้แต่ที่ดีที่สุดก็คือต้องยี่สิบเอ็ดวันขึ้น มันจึงจะใช้ได้แต่หลังจากที่เราเปิดฝาเนี่ย เปิดเอาเกลือออกแล้วเอาไปให้สัตว์กินแล้วเนี่ย จะต้องใช้ให้หมดภายในสามวัน เพราะเห็นว่าไม่นั้นจะมีเชื้อราเข้าไปอยู่ข้างในตอนในขณะที่เราเปิดแล้วเพราะนั้นต้องคำนวณก่อนว่าเวลาจะไปให้สัตว์กินนั้นเราคำนวณว่าหมดไหมภายในสามวัน นะครับ นี่คือคือที่มาที่ไปในการหมักทนุถนอมอาหารของ สัตว์อาหารสัตว์สี่กระเพาะนะครับ ทีนี้เมื่อหลังจากที่เราผลิตอาหารสัตว์ด้วยใบตังปาล์มนะต้นทุนก็ต่ำลงการเลี้ยงสัตว์ก็มีความมั่นคงมากขึ้นแต่ที่สำคัญที่สุดตังปาล์มนอกเหนือจากที่เราหมักให้วัวให้แพะกินแล้วเนี่ยหรือสัตว์สี่กระเพาะแล้วเนี่ย เราก็เอามาปูทับให้วัวซับ มูลซับไอ้ที่มันนอนเนี่ย นะครับเพื่อต้องการที่จะให้มันดูดซับสิ่งปฏิกูลของเขาเนี่ย ไว้เป็นปุ๋ยต่อ นะครับซึ่งใบตังปาล์มทั้งหมดที่เหลือเราก็เทลงไปในที่เขานอน นะครับให้มันซับเอาไว้ นะนี่คือใบตังปาล์มข้อดีเขาตามเข้ามาอีกอย่างหนึ่งวิธีการก็คือเอาไปเทใส่นะครับ เอาไปเทใส่ลงไป นะ เทลงไปในให้เขานอน เมื่อหลังจากที่เราใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะซับของปฏิกูลเอาไว้ พอซับเสร็จแล้วขึ้นมาภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันก็คลุกเคล้าอย่างดีใช้ไก่อะไรมาช่วยด้วยหลังจากนั้นก็กลายมาเป็นปุ๋ย นะอยู่สไตล์แบบนี้ นี่แสดงว่าหมักไปในตัวของมันเองแต่ว่าคนที่กลับกองให้ก็คือไก่ นะมาช่วยคุ้ยเขี่ย ตัวนี้เป็นตัวซับได้ดีมากๆเลยซับของปฏิกูลไม่ว่าจะเป็นน้ำเยี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ครับ สุกคลุกเคล้าเข้ากันหมักไว้อย่างนี้เป็นปุ๋ยชั้นหนึ่งเลย ซึ่งใช้หน้าที่เดียวกัน ประหยัดเนื้อที่ ไม่ต้องไปหมักที่ไหนอีกหมักไว้ที่นี่เลยหนึ่งอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์ก็นำไปใช้ได้เลยครับเขาเรียกว่ายี่สิบเอ็ดวันขึ้นไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยเกษตรกรบางครั้งเนี่ยเราจำเป็นต้องเอาปุ๋ยเนี้ยไปหมักที่อื่นซึ่งใช้เนื้อที่แต่ถ้าคนไม่มีเนื้อที่หมักไว้ที่เดียวกันเลยที่โรงเรือนสัตว์นะไม่ว่าสี่กระเพาะไม่ว่าแพะงัว อะไรพวกนี้นั่นคือคุณข้อดีของการทำอาหารสัตว์ของใบตางปาล์มนะครับทีนี้นอกเหนือจากที่เราทำปุ๋ยแล้วมูลสัตว์เนี่ย เราเอาไปทำแก๊สต่ออีก นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเอาไปทำเป็นแก๊สหุงต้มใช้ในครัวเรือน แสดงว่าได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งการทำแก๊สออกจากแก๊สแล้วก็กลายไปเป็นปุ๋ยต่ออีกทีหนึ่งแสดงว่าไม่ได้ทิ้งเลย เพราะนั้นมูลค่าของเอ่อการทำอาหารสัตว์เนี่ยดีหลายเรื่องเรื่องแรกก็คือหนึ่งทำให้เรานั้นมีเวลาเอาของวัตถุดิบที่จะชุมชนมาใช้ให้เป็นประโยชน์ประการที่สองก็คือว่าสัตว์ของเราเลี้ยงแล้วมีความมั่นคงลดต้นทุนในการทำอาหารประการที่สามต่อมาก็มีปุ๋ยและที่สำคัญที่สุดกลับไปเป็นปุ๋ยยังที่ต้นเดิมเหมือนเดิมได้ นี่คือที่มาที่ไปในการทำอาหารสัตว์ครับ ทีนี้นอกเหนือจากที่เราผลิตอาหารสัตว์ให้ให้งัวกินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สัตว์สี่กระเพาะอีกตัวหนึ่งก็คือแพะ เพราะฉะนั้นอาหารตัวนี้เราให้แพะกินได้ นะครับโดยวิธีการหมักเมื่อกี้เหมือนกับการเลี้ยงวัวเมื่อกี้สี่กระเพาะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเอามาปูใส่ใต้ถุนได้เหมือนกันใต้เล้าก็ได้เหมือนกันอีก แต่ที่สำคัญแพะเนี่ยวิธีการเลี้ยงเนี่ยหลังจากที่เราเลี้ยงไปแล้วเกินสี่สิบเมื่อไหร่ ประชากรของมันอยู่กับที่เนี่ยใช้เนื้อที่น้อยเนี่ย ลูกของมันออกมาแล้วเกินสี่สิบเมื่อไหร่เราต้องบริจาคไปตามหลักการของศาสนา มิฉะนั้นแล้วแพะที่อยู่ในโรงเรือนเนี่ยถ้าเกินจากนี้ แปดสิบเก้าสิบเราไม่บริจาคแพะก็จะตายกลับลงมาเหลือสามสิบกว่าอีก พอเลี้ยงไปเรื่อยๆอีกเราไม่บริจาคอีกสี่สิบกว่ามันก็ตายกลับลงมาอีกทั้งๆที่มันไม่ค่อยมีโรคหรอกแต่มันไปเกี่ยวพันในเรื่องของศาสนาเพราะนั้นการบริจาคให้กับผู้ยากไร้ นะครับผู้ยากไร้นี่ก็เป็นเด็กกำพร้า นะปีหนึ่งหรือว่าเกินสี่สิบเมื่อไหร่ต้องรีบบริจาคเสีย ส่วนที่บริจาคนั้นต้องบริจาคตัวที่เราชอบหรือสวยงามที่สุด ไม่ใช่เอาตัวที่ไม่ปกติไปให้เขานะครับนี่คือการเลี้ยงสัตว์เฉพาะแพะมันอิงศาสนานิดหน่อยนะครับเพราะว่าสัตว์ตัวนี้เป็นแพะที่รับบาป เพราะนั้นวิธีการรับบาปที่ถูกต้องคือต้องรับในสิ่งที่ถูกต้อง นะแต่ข้อดีก็คืออาหารที่เราผลิตนี้เราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้เขาไปกินในไอ้ตามสวนหรือ ในสถานที่กินที่ของคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยู่โรงเรียนแบบนี้มันปลอดภัยหลายเรื่องโรคโรคก็มีน้อยที่สำคัญที่สุดคือถ่ายพยาธิปีละสองครั้งก็พอแล้วแต่ถ้าเราปล่อยกลางทุ่งเนี่ยเราจะมีพยาธิเยอะ นะการดูแลก็รักษาก็การจัดการก็ลำบาก แต่เพราะฉะนั้นการที่จัดการแบบนี้เหมาะสำหรับบุคคลที่ไม่มีที่แต่มีความประสงค์ที่จะเลี้ยงที่สำคัญแพะเนี่ยเวลาอัดเวลามันขับถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันจะอัดเม็ดอย่างดีแล้วมันไม่ต้องสร้างปุ๋ยโรงงานอัดเม็ดเข้าไปอีกในเรื่องปุ๋ยนั่นคือข้อดีเพราะนั้นวันนี้อยากจะให้เกษตรกรได้คิดว่าวันนี้ชุมชนของเรา มองดูว่ามีวัตถุดิบอะไรอยู่ในชุมชนมั่งที่เป็นอาหารของสัตว์สี่กระเพาะได้ท่านพยายามประยุกต์เอาสิ่งของที่อยู่ในบ้านของท่านมาเป็นอาหารของสัตว์เลี้ยงได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นใบตังปาล์มแต่ขอให้มีอยู่ในชุมชนและสัตว์นั้นเขากินอยู่ครับ
ปราดได้มีความคิดในรูปแบบของการประยุกต์เศรษฐกิจพอพอเพียงเข้ากับวิถีชาวบ้านที่เป็นอยู่อะค่ะ เพราะว่าในการเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืช ปราดได้ใช้องค์ความรู้ที่ปราดมีมาประยุกต์ใช้กับสิ่งที่มีของที่อยู่ตามบ้านของปราดอะค่ะ ในการเลี้ยงสัตว์สี่กระเพาะของปราดนี่นะคะ ตามที่ไปดูเนี่ยปราดได้มีการเลี้ยงสัตว์สี่กระเพาะอยู่สองแบบก็คือแพะกับโคใช่ไหมคะ ในส่วนของแพะเนี่ยปราดจะมีจุดประสงค์ก็คือขายเพื่อเอาเนื้อ ซึ่งในการเลี้ยงของในการเลี้ยงของปราดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นลักษณะของโรงเรือนที่ถูกต้องตามหลักวิชาการอยู่แล้ว มีการยกพื้นสูง แล้วก็ในส่วนของพื้นเนี่ยจะเป็นร่องนะคะ แล้วก็ในส่วนของ การเลี้ยงดูปราดได้มีความเอาใจใส่ดูแลแพะได้เป็นอย่างดี แล้วก็การให้อาหารปราดได้มีการนำทางใบปาล์มทั้งบดแล้วก็ทั้งหมักมาช่วยในการเลี้ยงแพะและโคเนื้อค่ะ ปราดได้ใช้หลักวิชาการเยอะมากในการประยุกต์ในการเลี้ยงสัตว์สี่กระเพาะ ยกตัวอย่างเช่นในแพะปราดได้ทำการยกพื้นสูง การยกพื้นสูงเนี่ยมีประโยชน์ที่ว่าอากาศถ่ายเทได้ได้สะดวก แล้วก็เวลาที่แพะถ่ายมูลออกมามูลจะตกลงมาด้านล่าง มูลของแพะนี่นะคะ ปราดก็ยังมีการเก็บเพื่อที่จะขายทำปุ๋ยต่อไป ในส่วนของโคเนื้อก็เช่นเดียวกันค่ะ ปราดได้เทคอนกรีตในส่วนของโรงเรือน เวลาที่ปราดต้องการมูล แต่ว่ามูลของโคปราดไม่ได้เอาไปขายเพียงอย่างเดียว แต่ว่าปราดเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำก๊าซชีวภาพด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นหลักวิชาการอย่างหนึ่งที่ปราดสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับวิถีชาวบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ
เท่าที่ดูวันนั้นที่คุยกับปราชญ์ก็คือว่า เกรงว่าปริมาณไนโตรเจนหรือว่าแหล่งที่มันเป็นที่จุลินทรีย์ในตัวสัตว์เนี่ยนะคะจะเอาไปใช้เป็นแหล่งโปรตีนจะมีน้อยก็เลยแนะนำปราชญ์ว่าน่าจะเสริม ไนโตรเจนในรูปของยูเรียลงไปด้วยอะค่ะเพื่อที่จะเป็นแหล่งไนโตรเจนให้กับจุลินทรีย์ที่อยู่ในตัวสัตว์เอาไปใช้สร้างโปรตีนนะคะ
ทีนี้สัตว์สี่กระเพาะก็เช่นเดียวกันวันนี้สมัยก่อนก็อยู่ได้สบายดีในป่าในกลางทุ่ง กินอะไรก็ได้แต่วันนี้เรามาประยุกต์ให้มากินของบ้านเราเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเห็นว่าวันนี้สัตว์ที่มากินตรงนี้แล้วมันบอกว่าสบายดีไม่ต้องเดินให้มันเมื่อยอยู่ในอยู่ในคอกอยู่อะไรก็ได้สบายดีไม่เห็นมีปัญหาอะไรที่สำคัญที่สุดเวลากินเข้าไปแล้วก็ยังกลับถ่ายออกมาเป็นก้อนเหมือนกับที่กินหญ้าอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้การทำอาหารสัตว์สี่กระเพาะคือนำวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนเอามาใช้วัตถุดิบตรงนี้ซึ่งเป็นของเหลือใช้อยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยต้นปาล์มหรือต้นกระถินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาบอกเขาพร้อมและยินดีที่จะให้วัวให้แพะกินแต่เราไม่ได้เชิญเข้ามาเท่านั้นเองเราก็เลยตัดสินใจไปเชิญเข้ามาให้วัวให้แพะกินวัวแพะก็เลยบอกว่าโอ้อร่อยดีถ้ารู้อย่างนี้กินทั้งนานแล้ว